สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กก็อยู่ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ ที่คลอง3คลองหลวงปทุมธานี วันนี้นะคะ วันเสาร์นะ วันแรกเลยที่พี่ญาเปิดร้านข้าวแกงปักใต้ 10 บาทนี่ถูกและดีมีอยู่จริง วันนี้เพิ่งเปิดเลยคนกำลังรุมเลยป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีแกงอะไรมาบ้างนะคะ วันแรกเลยนะ เอามาดูนี่อันนี้อาหารเมนูเด็ดนี่ แกงไตปลา มีอะไรอีก <laughs> หนูขอส่องหน่อยค่ะ มีอะไรบ้าง
มีใส่ถุงด้วยค่ะ
นี่ อันนี้จะเป็นแกงไตปลา แล้วก็จะมี ต้มมะระโอ้ต้มมะระจะหมดแล้ว
ป้าขอน้ำราดด้วย ขอน้ำราดเนี่ย
ป้าจ๋าอันนี้อะไร
แกงส้มใต้ค่ะ
แกงส้มใต้
ใส่ถุงแล้ว ใส่ถุง 2 ถุงค่ะ
อันนี้ แกงไก่ อันนี้แกงไก่
10 บาท
โอ้ยขายดีมากนี่ดูพี่ญาตัก ต้มมะระจะหมดแล้ว ต้มมะระจะหมดแล้วนี่ดิให้ดูพี่ญากำลังวุ่นตักให้ลูกค้าเลย
10 บาท
โห พี่ญานี่คือ10 บาทเลยใช่ไหมคะ โหได้เยอะมากอ่ะ
มันไม่ได้เหมือนที่อื่นปะล่ะ
ใช่อ่ะเยอะเลยอ่ะ
ที่อื่นถ้วยละ10 บาทซื้อถ้วยน้อยๆละ30
แล้วถ้าเผื่อซื้อเป็นกับข้าวถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละ30
10 บาท
โอ้ได้เยอะมาก
10 บาท
10 บาทให้ทั้งชิ้นเลยเนี่ยให้ดูนะ
10 บาทเนี่ยถ้วยละ10 บาท
10 บาทเอง วันนี้ทำกี่อย่างกันนะคะพี่
ทำออกมาเรื่อยๆทำเรื่อยๆ
แต่ถ้าอันนี้หมดก็อันนี้หมดเลยเหรอโหขายดีมากอ่ะ อันนี้แกงส้มใต้เนี่ยดู นี่กำลังวุ่นเลยลูกค้าเยอะมากนะแกงไก่ก็ขายดีคือขายดีทุกอย่าง
แกงหน่อไม้แล้ว
ใครอยากกินต้มมะระคือมีเท่านี้ โหดูบรรยากาศขายไปนี่นะคะข้าวแกง10 บาทหาที่ไหนได้ ให้เยอะอีกต่างหาก นี่แกงไตปลาก็ขายดี
เอาอะไรอีก
คะพี่ปีเตอร์อะไร ยังไม่เอายังไม่เอา
เอา20
<laughs> ยังไม่เอาเราเพิ่งอิ่ม เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมา นี่ให้ดูบรรยากาศไป
ถูกแล้ว
นี่แต่เช้านะคือเพิ่งเปิดร้านเพิ่งจะวางหม้อแกง
ถ้าขายจานละ50ต้องลูกค้าขาจะเอาอะไรคะ
นี่
ลูกค้าเอาอะไรลูกค้าเอาอะไร ยังไงก็ซื้อ แต่เราไม่ด่าลูกค้านะ
ค่ะ
ห้ามด่าลูกค้าเด็ดขาด
แกงหน่อไม้เนี่ยถุงเท่าไหร่
ห้ามด่าลูกค้าเด็ดขาด
30ค่ะ30
ต้มมะระ10 บาท
30ถ้าเป็นกับใส่ถุงอะค่ะ
10 บาท
ใช่เอาเป็นกับ
10 บาท
เนี่ยดูเนี่ย10 บาทคือคุ้มมากโหให้ดูพี่ญาตักขายนะ
ไป 20
สองถ้วยอะ
เนี่ยค่ะเนี่ย30
ราดข้าว2 ถ้วย เอาไป
คือใครอยากจะซื้อเป็นกลับบ้านก็ได้นะคะถุงละ30ถ้าจะเอาแบบว่าราดข้าวกินที่นี่ก็คือ10
นี่10 บาท 20 2จาน 20
บาท
ใส่ถุง 30
เอาให้สองถุงค่ะ
อันนี้ตุ๊กว่าอันนี้ก็คุ้มมากเลยนะคะเนี่ย10 บาทอ่ะเนี่ยคือเนี่ย10 บาทเนี่ยที่พี่เขาถือ 2 ชามเนี่ยชามละ 10บาทนะคะ
2 4 6 8ข้าวไม่ต้องเยอะ น้องหวานเดี๋ยวไม่พอข้าวสุกไม่ทัน
ยังไม่เคยมาเพิ่งเห็นในเฟซไม่เคยมา
มาละกลับบ้าน 30
ได้จังหวะพอดีพี่ยาเปิดร้านข้าวแกงเลย
ถ้าเมื่อวานดูพี่ยาก็ไปซื้อของที่ตลาดไทย
หนูไม่ตั้งร้านอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยมา
พี่ยาเขาจะทำมาเสริมเรื่อยๆนะคะจะมีแกงมาอีกนะ
ตั้งตรงไหน หันหน้าไปทางนู้นนะ หันหน้าขวางปิดร้านเราไปเลยเหรอ
นี่ดู
ป้าไปรอตรงนี้ดีกว่าเนาะ
คนเยอะมาก
ตรงนู้นไม่ดีเหรอ ร้อน มาละเท่าไหร่
นี่ให้ดูบรรยากาศ
30
พี่ยาเท่ากับมีทุกวันเลยใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นดูก่อนว่าได้เปล่า
ค่ะ
เพราะว่า
ถ้าไหว
ถ้าทำไหวก็ทำทุกวันแต่ถ้าไม่ไหวก็เสาร์อาทิตย์
ค่ะคือยังไงก็เสาร์อาทิตย์มีแน่นอนโอ้ผลซื้อเยอะ
ใช่ เสาร์อาทิตย์คนมันเยอะไง
ค่ะ
คนไม่มีข้าวกินน่ะ เอาไป20เอ้ย 30
นี่เอาสองถุงนะคะ
พี่แกงไตปลาของพี่ยาอร่อยนะคะ
อุ้ย 30 น้อยไป
แกงไตปลา
เยอะเยอะไป
เนี่ยแกงไตปลาเขาอร่อย
อ๋อ
30
อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างจริงๆจริงๆแกงไตปลาขายดีมาก
30 เหมือนกันใช่ไหมคะ โอ้ถ้าสั่งตรงนี้จะถูก
ทำมา สองกระ นู่นน่ะ 2 กะละมัง
ทอน 10 บาทเอาอะไรเอ่ย
เอาแกงไตปลาเพิ่มได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ใส่ถ้วย 10 บาท
แกงไตปลาอร่อยจริงๆขายดีมากอ่ะ
ใส่ถ้วย10 บาท
เป็นแกงตัวแรกก่อนที่จะมีแกง
ไลฟ์สดเด็กพี่ตัง
10 บาทใช่ค่ะเป็นตัวแรกเลยค่ะ
เอามาใส่ถ้วย10 บาท แต่เขาก็เลือกนี่อย่างนี้เลย10 บาท เอาอะไรอีก
มะระชิ้นหนึ่ง 10 บาทเองไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ข้าวราดก็ 10 บาท ไม่มีใส่ถ้วยนะหวานใส่ถ้วยมันต้องแยกไงมันไม่ได้นะใส่ถ้วยอะ
ป้าคะอย่างมะระถ้า 30 เอากลับบ้านกี่ชิ้น
ราดไปเลย 10 บาทมานี่เดี๋ยวราดให้
2 ชิ้น
ที่เราทำอย่างนี้เพราะมันไวไงถ้าเราไปแบ่งถ้วยมันไม่ได้มันเปลืองถ้วย
นี่ให้ดูนะขายดีมากเลย ต้มมะระจะหมดแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ย10 บาท นี่10 บาท ทอนมา9ทอน80
พี่ยาอันนี้คือแกงอะไรคะ
แกงไตปลาไหน
อันเนี้ยนะอันเนี้ย
อ้าว10 บาท
อันนี้แกงอะไรอ่ะ
10 บาท
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คั่วไก่
คั่วไก
10 20 30 ทอน70 เอา
่อันนี้คั่วไก่พี่ อันนี้คั่วไก่ พี่คะอันนี้คั่วไก่
มาหนูเอาอะไรหนูอะ
แล้วก็อันนั้นจะเป็นแกงไตปลา
เอาอะไร ฮะ
ค่ะ
เอาอันนี้สองค่ะ
สองถ้วยนะ สองถ้วยก็20
คั่วไก่เข้มข้นมากเลยพี่เอาไหม
เอาไป20เอ้ย10บาท
เอากลับบ้าน ทานข้าวไปแล้วอร่อยใช่ไหมคะ
ตายเราขายอยู่เจ้าเดียวคนอื่นด่าตาย
เอาแกงอะไรคะลุงแกงหน่อไม้ โจ้กินอะไร
10 บาทไม่เหมือนชาวบ้านนะ
ทานอะไรลูก
ไม่เหมือนร้านทั่วไปนะทุกอย่าง10 บาทอ่ะ ราดไปเลย
ของพี่ยา
ราดไปเลย
ราดอย่างเดียวไม่พออร่อยที่สุดด้วย
20
หนูให้แบงค์ร้อยไปแล้ว ให้แบงค์ร้อยไปแล้วยังไม่ได้ทอน
แกงไตปลาราดนะ
อันนี้ไปฝากใคร
นี่มันขวางว่ะนะหวานต้องเอาไปไว้ที่เดียวกัน
อันนี้กินคนเดียวใช่ไหมแตง
เอา80นะ
โอ้ยคือคักมาก
ร้านข้าว
เอาไป
ราดแกง10 บาทไม่ได้
มันไม่เหมือนที่อื่น ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น
ถ้าบอกว่าเอา
อันนี้ต้องเอาออก
นิดเดียว
อันนี้ต้องไปอยู่สุดท้ายเลย
คุณน่าทานทุกอย่าง
เอาอะไร
นี่ให้ดูบรรยากาศไปนะคะ
ราดแกงไก่นะ
เช้าวันเสาร์วันแรกเลยที่เปิดร้านข้าวแกงปักใต้10 บาท คือ คนมาแบบว่ามาลุมเลยนี่ดูพี่ยาขายไปตักไม่ยั้งอ่ะ เพื่อคุณลูกค้านะคะนี่
อันเนี้ย
วันนี้ใครอยู่แถวนี้อยู่ใกล้อยู่ไกลมาได้หมดนะ
เอาไป 30
ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะคลอง 3คลองหลวงปทุมธานี
ราดไปเลยจะได้จบๆใครอยากกิน3อย่างก็ราด3ถ้วยไงจบ
เออ
แล้วได้ข้าวเยอะ
ใช่
พี่ยา
รับรองคุ้ม
ขายกี่บาท
10 บาท
10 บาท
ราดไปเลย
แล้ว ถ้าเกิดสองอย่างครับ
2อย่างก็ราด2ถ้วยไง
ได้กี่บาท
20
20
ถ้วยละ10
คิดไม่ยาก
มันไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นเขาจะใส่ถ้วยละ10 บาท10 บาทใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อ5อย่างก็50
อืม
แต่เนี่ยเราราดไปเลยถ้วยละ10 บาท10 บาทจบๆไป
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ค่ะ
เหมือนได้บุญน่ะ
มันล้าชิ้นละ10 บาทมันถูกมากเลยนะคะพี่
ถามว่ามันได้ไหมมันได้บุญไง
อืม
มันได้บุญ ถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้คนแถวเนี้ยได้กินของถูกไง ไลฟ์สดเดี๋ยวพี่ตัง
ดังอร่อยนะ
ทำมาเรื่อย
วันนี้มีกี่อย่างครับ
เข้มข้นเลยค่ะเผ็ดเผ็ดปะ
ๆวันนี้มีโอ้โหเยอะ
ไม่เผ็ดค่ะ
มันเยอะเอาอะไร
ตอนนี้6 อย่างแล้ว
เออ
เป็นกับข้าว 30
นี่ตังเขาทานแล้วนะเมื่อกี้ตังกินอะไรแกงหน่อไม้ค่ะ
ถ้าซื้อกลับบ้านถุงละ30
อ๋อ
คนที่ติดตามพี่ญาคนรุมนี่ตัวจริงๆอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ข้าวราดแกง10
ใช่
บาทครับ
ราดไปเลย10 บาท10 บาทจบ
ค่ะง่าย
ราดไปเลย10 บาทนะครับ
ไม่ต้องอะไรเยอะเอานี้นะ เอาราดนะ10 บาทเอาราดไปเลย
เอายำกุนเชียงราดได้กี่อย่างคะ
ราดได้อย่างละ10 บาทนะถ้าราด2อย่างก็20นี่10 บาท
ถูกมากไม่มีเลยนะราคานี้หาไม่ได้จริงๆนะคะ
หนูราดอย่างนี้เลยลูก นี่หนูทำอย่างนี้เลย แม่นี่
นี่
ตัก
อันนี้คือแกงอะไร
สังเกตว่าเมนูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คั่วไก่
เนี่ยหนูทำอย่างนี้เลย
ยำกุนเชียงกับแกงคั่ว
นี่
โอ้ยอันนั้นมีมาเพิ่มอันนั้นยำอะไรอะมนอันนั้น
ไก่มะระ
20แล้วอะไรอีก
ยำอะไร ยำกุนเชียง
ราดไปเลยจะได้จบๆแล้วกินนะมันกินไม่หมดก็เอาไป
แกงส้มใต้
อันนี้
คุณตาก็มา
20
พี่ป๋อง
แกงกะทิหน่อไม้
พี่ป๋องก็มา
แกงหน่อไม้สดหรือว่าหน่อไม้ดอง
น้องมา
หน่อไม้สดปะ
หลายอย่างไง
หน่อไม้สด
10 ช้อนไปหยิบนู่นเลย
10 บาทครับ10 บาท
โหขายดีมากเลย
เราน่ะทำ
พี่ป๋องเอาอะไร
เหมือนคนอื่น
หน่อไม้
ไม่เหมือนไหม
นี่พี่ป๋องเอาแกงหน่อไม้ อร่อยแน่นอน
ไม่มีหรอก
ด้วย
กิน 2อย่างก็คือ2ถ้วย
ใช่
โอ้อิ่มตายเลย
ใช่ แต่เราก็อาจจะลดข้าวลงมานิดนึงให้เขาแบบว่าได้กินหลายๆอย่างไง
อืม
แล้วไม่ต้องปนกันไง
ตอนนี้คิวเริ่มยาวแล้วครับ
ถ้าปนกันแล้วมันจะรับรองถ้าขายไปนานๆเนี่ยคิวน่าจะยาวไปถึงปากซอย
ใช่ ได้เยอะมากค่ะ อืม ขายดีมากอ่ะ
อ้าวคนนี้ทำไมมาอย่างเงี้ย
คนนี้ดาราแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่รู้มัน เอาอะไร
ไม่แพ้
ทีละคนตักทีละแม่ไม่ใส่ถ้วยดิ ราดไปเลย
แตงเอาแกงส้มไปกินเสริม แตงเขาเอาไปแล้ว2 ชาม
ข้าวหมดข้าวหมด
ข้าวหมดไปแล้ว
ข้าวหมดข้าวหมดเติมข้าวด่วน
หม้อหนึ่ง
ข้าวหมดเดี๋ยวก่อน
พี่ยาขายถึงกี่โมงคะ
หมดก็หมด หมดก็หมด
หมดก็หมด
น่าจะไม่เกินเที่ยงน่าจะหมด
เฮ้ย ค่ะ
มันก็ว่าเราเคยเมื่อสมัยก่อนนะพี่ยาบอกว่าถ้าวันหนึ่งพี่ยารวยนะ พี่ยาจะขายข้าวแกงแบบถูกๆให้คนได้กิน
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ว่าถามว่าตัวเองงานมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
งานอ่ะมันหนักอยู่แล้วทุกวันนี้แต่ว่าทำอะไรก็เราเคยคิดไว้ว่า เราจะขายข้าวแกงแบบถูกๆเราจะทำแบบนี้แหละ ใครจะว่ายังไงก็จะขายถูกเลย
เพราะว่าคอนเทนต์แล้วว่าคอนเทนต์มาแล้วพี่ยา
อืม อืมอืม
ไม่คอนเทนต์
อันนี้
นั่นแหละ
คอนเทนต์อะไรวางแผนมาตั้ง
ใจ
ไม่คอนเทนต์
คือเหมือนเราได้ทำบุญแล้วให้ลูกค้าได้อิ่ม
ใจ ใช่ทำบุญ
ใช่ เราได้ทำบุญ
หมดหม้อไปแล้วข้าว อันนี้ต้องหุงข้าวเตรียมไว้หลายหม้อเลยเนาะ
แค่
ข้าวอันนี้ก็
มนสนกินอะไร
ยังเลย
มนเอาอะไร
ฝนปล่อยๆแล้ว
ตอนนี้คิวเริ่มยาวแล้วครับ
ตักลวกไปเลยไม่ต้องอะไรมากมาย
คือจริงๆอ่ะซื้อกลับบ้านได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
คิวเริ่มยาวแล้วครับคิวเริ่มยาวแล้วครับ
อร่อยทุกอย่างนะคะ
อะไร
ข้าวราดแกง10 บาทครับข้าวราดแกง10
นี่
บาท
วันนี้ใครที่มาเราไม่ได้กินนี่ถือว่าพลาดนะข้าวแกง10 บาท
เมนูใหม่เติมเรื่อยๆ
เอาแบงค์ร้อยมามั่งดิ
ใส่ถุงละ30แต่ถ้ากินเนี่ย10 บาท
30ก็ถุงใหญ่ ถุงใหญ่มากเลยค่ะ
หน่อไม้ไก่30ไอ้ปุ้ย หน่อไม้ไก่ มันรัดคิวดีกว่า
<laughs>
สั่งล่วงหน้าใช่ไหม
มันจะกินอย่างเดียวไง
คิวเริ่มยาวแล้วครับคิวเริ่มยาวแล้วครับตอนนี้ครับอ้าว
คนเยอะมาก
ข้าวแกง10 บาทครับ
ตอนนี้เป็นเวลา 8:07 น.
นะฮะ
นี่เพิ่ง8 โมงเองนะคะนี่เพิ่ง8 โมงนะ
วันนี้เป็นวันแรก
แกงพองเยอะเลยข้าวหมดหม้อนี่เพิ่ง8 โมงนะเพิ่งเปิดร้านนะ จะถึงเที่ยงไหม
ต้องติดตามกัน
ให้ดูบรรยากาศ
นี่บรรยากาศ
ขายดีมากเลยอ่ะ พี่เอาทุกอย่างไหม
อะไรครับ
เอาทุกแกง
ทุกแกงครับ
เอาทุกแกง เอาไปชิมใช่ไหมคะ
กินดูกินนั่งกินทุกเลยซื้อกลับไปบ้าน
อ๋อเมื่อกี้พี่ทานแกงอะไร
ครับ แกงนี่หน่อไม้แล้วก็ต้มจืด
หน่อไม้ไก่ อร่อยทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ อร่อยครับ ครับ แล้วก็
บ้านพี่อยู่ไหนคะ
สมุทรปราการครับ
โอ้ มาจากสมุทรปราการ
ครับ มาที่ที่แล้วก็มา
มาทุกอาทิตย์ไหมคะ
ทุกที่ ต้มจืด
นี่ พี่เขาซื้อทุกอย่างเลยนะคะ ทานแล้วก็ซื้อเป็นกับกลับบ้านถุงละ 30 ถ้าราดแกงทานที่นี่
ของผม
10 บาท
ต้มจืดด้วยครับ
นี่ได้แล้วนี่ดูให้ดูให้ดู
แล้วก็
นี่พี่เขาซื้อนะ มาจากสมุทรปราการเลยนะคะ มาทุกอาทิตย์
มาจากสมุทรปราการมาทุกอาทิตย์
เดี๋ยวช็อปอะไรต่อไหมคะ
มาซื้อของครับ
ซื้อของ
ครับ
กลิ่นหอมมากรสชาตินะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ๊ยคึกคักมากเลยอ่ะ